สรุปผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่ กศน.ตำบลแหลมรัง อยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านแหลมรัง ตำบลแหลมรัง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าชื่อนายจิรายุ พุ่มชะเอม อายุ สามสิบเก้า ปี สำเร็จระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนวิทย์คณิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกเศรษฐศาสตร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ศึกษาสำเร็จตามหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำลังศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สรุปข้อมูลจำนวนนักศึกษาสายสามัญ การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลแหลมรัง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบแปด คน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ นางสาวมาลัยเมืองทอง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโพธิ์รับช้าง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบึงนาราง มอบหมายให้ นายจิรายุ พุ่มชะเอม ครูกศน.ตำบลแหลมรัง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างไม้เฟอร์นิเจอร์ จำนวน ห้าสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลแหลมรัง โดยมีนายวิชาฤทธิ์โพสี เป็นวิทยากรให้ความรู้ ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบหก คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบหก คน วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร การทำพรมเช็ดเท้าแฟนซี จำนวน หก ชั่วโมง ณ ศาลาประชาคมบ้านบ่อดีหมี หมู่ที่ห้า ตำบลแหลมรัง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร โดยมีนางสาวสาหร่ายฤทธิ์กระจาย เป็นวิทยากรให้ความรู้ เป้าหมายตามแผนจำนวน หก คน ผลการดำเนินงานจำนวน เจ็ด คน วันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำข้าวมันไก่ และการทำข้าวหมูแดงเพื่อการค้า จำนวน เก้า ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ สองหกเจ็ด หมู่ที่ สอง บ้านทุ่งฟัก ตำบลแหลมรัง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร โดยมีนางชำนาญโยธาแข็งเป็นวิทยากรให้ความรู้ ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน หก คน ผลการดำเนินงาน จำนวน เจ็ด คน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโครงการอาหารปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ ณ วัดแหลมรังวนาราม บ้านแหลมรัง หมู่ที่ หนึ่ง โดยมีนายกฤษณะคมเสวต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแหลมรัง เป็นวิทยากร ได้รับเกียรติจากนายสมพงษ์โตเนียม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมรัง เป็นประธาน กล่าวเปิดโครงการ ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน สี่ คน ผลการดำเนินงาน จำนวน สิบเอ็ด คน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโครงการบริหารจัดการขยะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนบึงนาราง ณ กศน.อำเภอบึงนาราง บ้านหนองตาสิง หมู่ที่ สอง ตำบลบึงนาราง ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน สาม คน ผลการดำเนินงาน จำนวน สี่ คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโครงการส่งเสริมให้ความรู้ในการปลูกกัญชากัญชงเพื่อสร้างสุขภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนเกษตรอินทรีย์ สวนวันชัยไร่ทองหยิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลบึงนาราง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน สอง คน ผลการดำเนินงาน จำนวน สาม คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตใน สี่ มิติ งานเปิดตัว คิกออฟ สูงวัยใจสมาร์ท ภายใต้โครงการการจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ สูงวัยใจสมาร์ท และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแหลมรัง ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน จำนวน ยี่สิบสอง คน เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับอาสาสมัคร กศน ณ พื้นที่ตำบลแหลมรัง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน ความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้รับงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส สามถึงสี่ จากองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมรัง เป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลแหลมรัง ในการจัดซื้อสบู่ล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ที่กดสบู่ล้างมือ และที่ตรวจ เอ ที เค งบประมาณจำนวนทั้งสิ้น เก้าพัน บาท เพื่อนำมาใช้ใน กศน.ตำบลแหลมรัง ความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี เดือนมีนาคม ได้มีโอกาสแนะแนวนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบ ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดพิจิตร วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าได้นำนักศึกษาแข่งขันการประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบระดับโซนของนักศึกษากศน ระดับประถมศึกษา ภายใต้ชื่อโครงงานอ่างล้างมือแบบเท้าเหยียบ วิถีชีวิตใหม่ด้วยใจอาสา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ณ กศน.จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำนักศึกษาเข้าร่วมประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบทางออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting โครงงานอ่างล้างมือแบบเท้าเหยียบ วิถีชีวิตใหม่ด้วยใจอาสา ระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับโซนภาคเหนือ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจิรายุ พุ่มชะเอม ครู กศน.ตำบล นางสาวสาหร่าย ฤทธิ์กระจาย และนางสมคิด เพ็งสอน นักศึกษา ระดับประถมศึกษา เข้ารับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ การประกวดกิจกรรม การขยายผลโครงการจิตอาสา สำนักงาน กศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนางตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุมครุสภา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โครงงานอ่างล้างมือแบบเท้าเหยียบ วิถีชีวิตใหม่ด้วยใจอาสา ผลงานของนักศึกษาระดับประถมศึกษา กศน.อำเภอบึงนาราง ผ่านความเห็นชอบจากผู้บริหาร มีการเผยแพร่ผลงานการปฏิบัติงานที่ดีผ่านเฟซบุ๊ก กศน.ตำบลแหลมรัง และ ยูทูบ
ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุด คุ้มค่ามนุษย์ที่ได้เกิดมา ทุกอย่างที่ปรารถนา นั้นคงจะไม่ไกล